สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหจก.โปรไอทีนะคะ ที่หมู่บ้านศุภาลัยออร์คิดปาร์ควันนี้เราจะพามาชมนะคะ การเข้าออกด้วยตู้ไม้กั้นเปิดปิด และกล้องอ่านป้ายทะเบียนเข้าออกหมู่บ้านกันค่ะ เนื่องด้วยทางโครงการศุภาลัยนะคะ ได้มีการปรับปรุงนะคะ การเข้าออกหมู่บ้านด้วยระบบไม้กั้นนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็นทางเข้าสองแล้วก็ทางออกสองค่ะ
ศุภาลัยออร์คิดยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับ
สำหรับทิศทางการเข้าของลูกบ้านนะคะ ขับรถชิดซ้ายนะคะ ไปที่จุดกล้องนะคะ เมื่อกล้องอ่านป้ายทะเบียนได้แล้วไม้กั้นจะเปิดลูกบ้านขับรถผ่านได้เลยค่ะ สำหรับรถจักรยานยนต์ของลูกบ้านนะคะ ขับชิดซ้ายช้าๆนะคะ โดยผ่านมาเรื่อยๆ ให้มาอยู่บริเวณช่องของจักรยานยนต์นะคะ เมื่อกล้องจับป้ายทะเบียนได้แล้วกล้องจะพูดว่าผ่านได้ค่ะ ให้ลูกบ้านขับผ่านได้เลยค่ะ สำหรับขาออกหมู่บ้านนะคะ เหมือนกันกับขาเข้าเลยนะคะ เมื่อลูกบ้านขับชิดซ้ายมานะคะ มาถึงจุดกล้องนะคะกล้องจะอ่านป้ายทะเบียนและจะเปิดไม้กั้นลูกบ้านสามารถผ่านออกไปได้เลยค่ะ
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
สำหรับรถจักรยานยนต์ก็เช่นเดียวกันกับขาเข้านะคะ ลูกบ้านขับชิดซ้ายมาชะลอที่จุดของรถ จักรยานยนต์นะคะ แล้วก็ขับผ่านออกไปได้เลยค่ะ คำแนะนำนะคะสำหรับกล้องอ่านป้ายทะเบียนนะคะ แนะนำให้ผ่านทีละคันนะคะ ทั้งรถจักรยานยนต์และรถยนต์นะคะ เพื่อความสะดวกเว้นระยะห่าง ห้า เมตร เพื่อลดความผิดพลาดและความล่าช้า และป้องกันรถคันหน้าบังทะเบียนรถคันหลังค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับ